ออนวิภา เธอทำงานเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งมา 8 ปีแล้ว ประสบการณ์และความขยันมุ่งมั่นทำให้เธอได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชี ด้วยอายุเพียง 30 ปีเท่านั้น เธอเป็นสาว 30 ปี ที่ดูภูมิฐานราวกับหญิงวัย 40 จนใครต่างก็แซวเธอว่าป้า ด้วยความที่เป็นคนแต่งตัวเชย เฉิมเบอะ ราวกับยังอยู่ในยุค 60 เธอสวมแว่นสายตาหนา เหมือนคนที่แก่เรียนไปวันๆ อยู่แต่กับหนังสือและเอกสารกองโต ไม่แต่งหน้าแต่งตา เปลือยปากโล้นจนเป็นนิสัย แถมยังยิ้มยาก ขี้บ่นและเป็นคนค่อนข้างดุ จนเหล่าพนักงานในบริษัทมักจะเกรงใจเธอ ราวกับว่าเธอนั้นเป็นเจ้านายอีกคน ด้วยสไตล์คุณป้าของเธอจึงทำให้ทุกคนมองผ่านเธอไป ทั้งที่ออนวิภาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลย เพราะถ้าหากถอดแว่นสายตาออก เธอก็จัดว่าเป็นคนหน้าตาสะสวยคนหนึ่งทีเดียว และถ้าหากเธอเปลี่ยนชุดเชยๆนี้ทิ้งไปซะ บอกได้เลยว่าดาวหนังญี่ปุ่นก็ยังต้องยอมแพ้ให้กับความเซ็กซี่อวบอั่นเกินเบอร์ของเธอ แต่ว่าการที่เธอนั้นไม่ลุกขึ้นมาแต่งตัวยั่วผู้ชายให้เสียเวลา นั่นก็เพราะว่าเธอไม่ได้ชอบผู้ชายนะสิ เธอคบอยู่กับแฟนทอมของเธอมาเกือบ 8 ปีแล้ว หมูเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันตอนเรียนมหาลัย เป็นสาวหล่อนิสัยดีที่มีความเป็นสุภาพบุรุษกว่าผู้ชายแท้ๆที่เธอเคยเจอมาเสียอีก เธอจึงมั่นใจและคิดว่าคนนี้นี่แหละที่เธอจะใช้ชีวิตด้วยไปจนวันตาย พี่ออน ทำไมพี่ออนถึงคบกับพี่หมูล่ะ ราณีซึ่งเป็นพนักงานบัญชีที่สนิทกันเอ่ยถามขึ้นระหว่างรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันที่ห้องอาหารของออฟฟิศ นิสัยดีนะสิ เขาเป็นคนดีมาก เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่คบกันมา 8 ปี ไม่เคยทำให้พี่เสียใจเลยนะ โห ไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรือพี่ ก็มีบ้าง งอนเล็กๆน้อยๆ ตามประสาคู่รักทั่วไปนั่นแหละ เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานหนัก จนแทบไม่มีเวลาให้กันเลย หมูเขาน่ะ ก็เป็นวิศวกรที่บริษัทใหญ่ บางทีก็ต้องไปอบรมต่างจังหวัด ไปอบรมต่างประเทศหลายวัน ก็เลยมีงอนกันบ้าง ส่วนมากก็พี่นี่แหละที่เป็นฝ่ายงอน ออนวิภาเล่าถึงแฟนทอมด้วยสายตาเปล่งประกาย ล้นเหลือความสุข เหมือนหญิงสาวที่เพิ่งถูกขอแต่งงาน หืม น่าอิจฉาจังเลย อยากมีความรักดีๆ แบบพี่ออนบ้างจัง สองสาวนั่งเมาท์มอยกันจนกระทั่งกินข้าวเสร็จ ทั้งคู่จึงกลับเข้าออฟฟิศด้วยความพร้อมสำหรับการทำงานในบ่ายวันนี้ ออนวิภาเข้าประจำโต๊ะก็เริ่มทำงานในทันที อย่างกระตือรือร้นและมีความสุข เอกสารเหล่านี้ทำให้เลือดลมของเธอสูบฉีดได้ดีเสมอ จะทำงานแล้วเหรอพี่ ยังไม่ถึงเวลาเลย ราณีเอ่ยทัก ขณะกำลังรื้อเครื่องสำอางขึ้นมาแต่งหน้าเพิ่ม หลังจากลิปสติกจางไป เพราะมื้อเที่ยง หากปากไม่แดง เธอนั้นจะไม่มีแรงทำงานสักเท่าไหร่ อ๋อ เอกสารช่วงเช้าน่ะ อยากจะเคลียร์ให้เสร็จ ตอนเย็นจะได้ไม่มีงานกอง พี่ออนขยันที่สุดในบริษัทเลย วิมาลาซึ่งเป็นลูกน้องอีกคนแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงก้าวหน้าในหน้าที่การงานขนาดนี้ เงินเดือนน่ะถึงได้ขึ้นเอาขึ้นเอา แหม เงินเดือนเยอะขนาดเนี้ย แต่ยังนั่งรถเมล์เลยนะยะ ราณีอดแซวความมัธยัสถ์ของรุ่นพี่ไม่ได้ ไม่เหมือนพวกเราเงินเดือนกระจึ๋งเดียว แต่ผ่อนรถคันเป็นล้าน ผ่อนบ้านชานเมือง แหม ก็พี่ไม่ได้คิดจะปักหลักอยู่กรุงเทพนี่นา ก็เลยเอาเงินไปลงทุนที่เชียงใหม่ซะเยอะ อย่างคอนโดน่ะ ถ้าไม่อยู่แล้วก็ให้เช่าหรือขายก็ได้ เห็นพี่ประหยัดแบบนี้นะ แต่เวลาซื้อของ พี่ซื้อแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ ตอนเนี้ยเงินเก็บก็แทบไม่มีเลย หลังจากเธอทำงานเสร็จ เธอก็เดินเข้าไปที่ห้องท่านประธาน นี่เอกสารค่ะบอส เธอวางเอกสารที่ทำเสร็จเรียบร้อยลงบนโต๊ะทำงาน โอ้ ทำเสร็จแล้วเหรอ เร็วดีจัง เจ้านายญี่ปุ่นชื่นชอบเธอมาก เพราะว่าเธอเป็นคนขยันและทุ่มเทเพื่อบริษัทมาโดยตลอด พนักงานสาวที่มักจะมาก่อนเวลาและกลับคนสุดท้ายเสมอ แถมยังไม่เคยลาป่วย หรือลาพักร้อนเลยด้วยซ้ำ ขอบคุณนะคุณออน คุณทำงานดีมาก ผมภูมิใจจริงๆ ที่มีคุณเป็นลูกน้อง ออนวิภาปลื้มปิ่มกับคำชมเสมอ บางทีเงินเดือนยังทำให้เธอมีความสุขได้ไม่เท่าเลย เมื่อถึงเวลาเลิกงานประมาณ 5 โมงเย็น พี่ออนคะ ปุ๊กกลับบ้านก่อนนะคะ พี่ก็กลับได้แล้ว อย่ามัวแต่ทำงานจนดึกอีกล่ะ รักษาสุขภาพด้วย น้องๆ ในแผนกทยอยมาไหว้ลาเธอตามมารยาทเหมือนเช่นทุกวัน ส่วนพนักงานในแผนกอื่น ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน กลับที่พักเมื่อถึงเวลา กระทั่งไม่เหลือใครเลยสักคน นอกจากเธอ ซึ่งอยู่เป็นคนสุดท้ายเสมอ เฮ้อ ยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลย แต่เธอก็ควรจะกลับคอนโดได้แล้ว เพราะเวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควร เอ้า 6 โมงแล้วเหรอเนี่ย เร็วจังเลย เธอคิดจะไปห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อน ออกจากออฟฟิศ แต่ก่อนจะลุกออกจากโต๊ะทำงาน เพื่อนรักของเธอส่งคลิปมาให้ทางไลน์ เยสุเหรอ ส่งอะไรมาเนี่ย พอเธอเปิดดูเท่านั้นแหละ เธอต้องตกใจมาก เพราะว่ามันเป็นคลิปที่เพื่อนของเธอกำลังอยู่กับผู้ชายอย่างหนักหน่วง หน้าตาของเพื่อนรัก เยเก้เต็มไปด้วยความสุข พร้อมกับเสียงรั่นราวกับลูกหมูถูกเชือด เฮ้ย เยสุนี่ บ้าจริงๆเลย เธอตกใจ รีบปิดคลิปในทันที ด้วยใจที่สั่นเทา อยู่กับผู้ชายแล้วส่งมาให้เพื่อนดูเนี่ยนะ หลังจากนั้นไม่เกิน 3 วินาที สุภาวดีเพื่อนรักของเธอ ก็ส่งข้อความมาว่า โทษทีออน ส่งผิดนะ ฮะ เหรอ เธอถอนหายใจอย่างเอือมระอา ก่อนจะกดส่งสติกเกอร์ปวดหัวไป เยสุเอ้ย แกน่ะมันร้าย เธออดนึกถึงช่วงสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันไม่ได้ เธอกับสุภาวดีเป็นเพื่อนซีปึกที่ต่างกันสุดขั้ว คนหนึ่งก็เปรี้ยวจี๊ด ส่วนอีกคนจืดชืด แต่กลับคบกันได้อย่างสนิทใจ และถึงแม้ว่าจะชอบอะไรที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งคู่กลับชอบผู้ชายคนเดียวกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ต้องเดาว่าผู้ชายคนนั้นจะเลือกใคร เฮ้อ มันก็ผ่านมานานแล้วนะ แต่เราสามคนก็ยังรักกันและอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เธอรักทั้งสองคนมาก และพร้อมจะ support ทั้งสองคนเสมอ ส่วนสุกับวินก็คิดไม่ต่างกัน ทั้งคู่ยกให้เธอเป็นเหมือนพี่สาวคนโตของกลุ่ม เธอหยิบของใช้บางส่วน รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ ใส่ลงในกระเป๋าสะพาย จากนั้นก็ลุกจากโต๊ะ แล้วตรงเข้าไปยังห้องน้ำหญิง เพื่อจะทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ก่อนออกจากออฟฟิศ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง ความจริงเราก็สวยเหมือนกันนะ เธอมองตัวเองในกระจกด้วยความรู้สึกมากมาย ในส่วนเสี้ยวความรู้สึก มีบางอย่างสั่นสะเทือน ซ่อนเร้น ทำให้เกิดแรงโหยหา เว้าวอน และร้อนรน ใจสั่นจัง เธอรู้ดีว่าไม่เพียงแค่ใจเท่านั้นที่สั่น แต่อารมณ์บางอย่างก็ไหวความรู้สึกของเธอให้ลู่ไปตามด้วย เธอพยายามห้ามตัวเองแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเปิดดูคลิปนั้นอีกหน วิน นั่นของเขาเหรอ ดวงตากลมใส อยากรู้อยากเห็น อยากจ้องจับเจ้าสิ่งนั้นเหลือเกิน โห นั่นคือของเขาเหรอ ของผู้ชายที่เธอเคยแอบชอบมาก่อน บางสิ่งบางอย่างกำลังป้อนความสุขให้แก่เพื่อนสาวของเธออย่างดุดัน ร้ายกาจเลยทีเดียว วิน นี่ของวินจริงเหรอเนี่ย ยิ่งมองใจเธอก็ยิ่งสั่นรัว เลือดสูบฉีด ขนลุกซู่ไปทั้งหัว ความรู้สึกเธอเร่าร้อน กระจายไปทั้งตัว อย่างห้ามไม่อยู่ เมื่อเผลอคิดว่ากำลังเป็นเธอที่อยู่ณตรงนั้น เอ้ย เราคิดอะไรของเราอยู่เนี่ย เธอรู้สึกไม่ดีเลย ที่อยู่ๆก็รู้สึกมีอารมณ์ไปกับคลิปนั้นด้วย เธอรู้สึกผิดกับแฟนทอมของเธอ และรู้สึกผิดกับสุภาวดีมาก แต่กระนั้นความพยายามจะระงับอารมณ์ของเธอ มันก็ล้มเหลว ดังนั้นเธอจึงทำให้ร่างกายของตัวเองผ่อนคลาย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทนไม่ไหว และทำในที่ทำงาน โอ๊ย นี่เราทำในออฟฟิศได้ไงเนี่ย วันนี้เธอรู้สึกว่าเธอไม่เป็นตัวของตัวเองเอาเสียเลย เธอกากั่นกว่าปกติไปมาก เพราะเธอเป็นคนค่อนข้างเคร่งครัดกับเรื่องกฎระเบียบพอสมควร แต่กลับปล่อยเนื้อปล่อยตัว ปล่อยใจให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เธอหยิบกระดาษทิชชู่ในกระเป๋าออกมาแล้วจัดการเช็ดคราบ จากนั้นก็นำมันทิ้งลงไปในถังขยะ ออนวิภาทำธุระในห้องน้ำหญิงเสร็จแล้ว ก็เดินออกมาอย่างรู้สึกโล่ง กระปรี้กระเปร่า เวลานี้ไม่มีใครเหลืออยู่ในออฟฟิศอีกแล้ว นอกจากยามรักษาการ ที่คอยดูแลความเรียบร้อย อยู่ตรงส่วนหน้าของออฟฟิศใกล้กับประตูลิฟต์ของชั้นที่ 31 อ้าวคุณออนยังไม่กลับบ้านอีกเหรอครับ ลุงเดชหรือนายเดชา ทักทายเธอด้วยรอยยิ้ม เขาเป็นชายอายุประมาณ 50 ปี ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ายามรักษาการที่นี่ มาร่วม 5 ปีแล้ว โดยลักษณะนิสัยแกเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อารมณ์ดี อัธยาศัยดีและทำงานขยันขันแข็ง จนทำให้คนทั้งบริษัทรัก และเคารพแกทุกคน ค่ะลุงเดช วันนี้ลุงเดชอยู่เวรหรือคะ ครับผม พอดีคนที่ต้องอยู่เวรวันนี้ ลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมเลยขออยู่แทน เพราะกลับห้องเช่าไป ก็ไปนอนคนเดียวเปล่าๆ เธอและยามเดชคุยกันก่อนออกจากออฟฟิศไป ยามเดชมองเธอจนกระทั่งประตูลิฟต์ปิดสนิท จากนั้นสายตาที่เคยเป็นมิตรและใจดีก็กลับเปลี่ยนเป็นคนละคน